สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงวัน นะครับ อากาศร้อนๆนะ ช่อมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงอกร่องนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู เลยทำฝนเทียมให้มะม่วงกัน เครื่องติดรถไถนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพ่นทำฝนเทียมกันนะครับ ช่วงนี้แล้งจัด มะม่วงกำลังติดลูก ทำยังไงไม่ให้มะม่วงร่วงนะครับกำลังเป็นหัวมะขีด เดี๋ยวเราจะมาพ่นมะม่วงนะครับ นี่เป็นน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเฉยๆทำเหมือนฝนเทียมนะฮะ นี่เป็นน้ำดอกไม้สีทอง ติดลูกช่วงนอกฤดู วันนี้เป็นต้นมะม่วงแก้ว เพียงนอกกันไหนให้ดูกล้องตามมาเร็ว กล้องมาดูตรงนี้แล้วมะม่วงเริ่มจับลูกละ นี่ เห็นไหม ลูกเริ่มโตแล้วนะฮะ ประมาณ1 อาทิตย์นะครับ หลังจากหัวไม่เขตก็จะลูกประมาณนี้แหละ แล้วทำฝนเทียมให้นะฮะ ลูกโตๆที่เห็นเป็นมะม่วงนอกฤดูนะ นี่กล้องดูตรงนี้ นี่เป็นมะม่วงนอกฤดูนะครับ น้ำที่พ่นเป็นน้ำเปล่าเลยนะครับ เป็นน้ำฝน ไม่ใช่น้ำฝน เป็นน้ำดูดจากบ่อบาดาลนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ที่มะม่วงกำลังติดลูกนะ อย่าลืมรดน้ำนะครับ รดตรงโคนต้นนะ รดยอดไม่ได้รดตรงโคนต้นก็พอสำหรับคลิปนี้ก็จบการแค่นี้ครับ